สำหรับราศีต่อไปนะคะได้แก่ท่านที่เกิดราศีกรกฎค่ะในระหว่างวันที่ 16 กรกฎาคมถึง 16 สิงหาคม ก็สับไพ่5สับไพ่9ครั้งนะคะเลือกไพ่12ใบค่ะถ้าพร้อมมาเริ่มค่ะ 4 5 6 7 8 9จากนั้นก็เลือกไพ่12ใบนะคะ คำทำนายนี้เป็นคำทำนายดวงชะตาโดยรวมทั่วไปนะคะไม่ได้เจาะจงค่ะท่านใดนะคะที่ต้องการดวงส่วนตัวทักทายเข้ามาได้ค่ะในช่องทางต่างๆใต้คลิปนี้และท่านใดที่สนใจในการเรียนรู้การอ่านไพ่ยิปซีนะคะก็สอบถามเข้ามาได้เช่นกันค่ะเรียนรู้ง่ายเข้าใจง่ายนะคะใช้งานได้ทันทีค่ะเน้นในเรื่องการทำความเข้าใจนะคะใครสนใจติดต่อทักทายสอบถามใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะทั้งเรื่องการเรียนไพ่และก็เรื่องของการดูดวงส่วนตัวโดยใช้วันเดือนปีเกิดค่ะ โอเคค่ะนี่คือไพ่ที่อาจารย์เลือกไว้นะคะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะมาเดี๋ยวดูกันนะคะว่าทิศทางดวงชะตาของคุณจะเป็นเช่นไรค่ะ อาจารย์เรียงหน้าไพ่แถวบน6แถวล่าง6นะคะต้องบอกกันว่ากรกฎค่ะคุณเป็นชาวธาตุน้ำเพราะเชื่อความเป็นน้ำค่ะใจเย็นเนาะเก็บรายละเอียดเก็บความรู้สึกไม่ค่อยแสดงออกหรอกค่ะว่าตัวเองรู้สึกและคิดอย่างไรเป็นคนค่อนข้างเก็บแต่ปรับตัวเก่งเข้ากับทุกคนได้ง่ายค่ะนะและนี่คือหน้าไพ่ของคุณในช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนมิถุนายนค่ะ เนี่ยอาจารย์เรียงหน้าไพ่นะคะแถวบน6แถวล่าง6ตามตำแหน่ง12ภพจากราศีนะคะมาค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะตำแหน่งที่1ค่ะตัวตนสถานการณ์ต่างๆช่วงนี้นะคะคุณได้ไพ่สี่เหรียญนั่นหมายถึงว่าช่วงนี้ค่อนข้างจะโฟกัสที่ผลลัพธ์อะไรก็ตามที่ดูมีความเสี่ยงมีความไม่คุ้มค่าคุณจะไม่ลงมือทำหรือเป็นช่วงที่คุณกำลังไตร่ตรองรอบคอบจัดการวางแผนกับทุกๆเรื่องที่เข้ามาด้วยความละเอียดรอบคอบคิดแล้วคิดอีกทบทวนแล้วทบทวนอีกค่ะว่ามีความคุ้มค่าแบบไหนอย่างไรนะคะโดยเฉพาะเป็นการโฟกัสที่ผลลัพธ์ในสิ่งที่ปรารถนาค่อนข้างเยอะในช่วงระยะเวลานี้ค่ะตำแหน่งเรื่องการงานการกระทำ9เหรียญมาด้านบน3ถ้วยมี6ดาวตำแหน่งความสำเร็จเป็นเดบิวต์มองว่าถ้าใครกำลังรองานอยู่ก็มีโอกาสที่คุณจะมีการติดต่อเรื่องการงานเกิดขึ้นแล้วก็เป็นลักษณะของงานที่เหมือนกับมีคนรู้จักเป็นการส่วนตัวแต่ก็ต้องรอบคอบในเรื่องของเอกสารสัญญาหน่อยละกันนะคะแนวโน้มจะมีคนช่วยเหลือนะคะอาจจะคนในครอบครัวก็ได้พ่อแม่ญาติพี่น้องก็ได้หรือผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือก็ได้เรื่องของการงานจะมีแนวโน้มที่ดีมีความสำเร็จรออยู่ค่ะรอบคอบเรื่องเอกสารอาจจะมีเรื่องการเดินทางไกลแต่ขอให้เช็คให้ชัวร์ๆหน่อยละกันนะคะปลายทางนะคะในช่วงกลางเดือนจะมีผลลัพธ์ที่ดีในเรื่องการงานเกิดขึ้นค่ะการเงินก็โดดเด่นค่ะในเรื่องของรายรับและรายได้มีทิศทางที่ดีอะไรที่รออยู่ก็จะได้รับมาหรือจะมีโชคลาภด้านการเงินเกิดขึ้นแต่ในเรื่องของ รายจ่ายอะไรบางอย่างต้องระวังนะคะจะมีเรื่องของรายจ่ายบางอย่างที่เป็นแบบรายจ่ายฉับพลันอาจจะหมายถึงสิ่งเล็กๆน้อยๆการปรับแก้ไขหรืออุบัติเหตุอะไรบางอย่างเพราะฉะนั้นต้องระวังเรื่องของรายรับรายจ่ายนิดนึงค่ะรายจ่ายมีบางอย่างเกิดขึ้นฉับพลันนะเอาเป็นไปได้ก็คือวางแผนเรื่องของการเงินให้รอบคอบเงินเข้ามาอยู่แต่ระวังรายจ่ายที่ไม่คาดคิดหรือเป็นการจ่ายเพื่อปรับเปลี่ยนแก้ไขปัญหาต่างๆในช่วงระยะเวลานี้นะคะความรักคนมีคู่ค่ะช่วงนี้เหมือนมีความลังเลใจอะไรบางอย่างกับการกระทำหรือคำพูดหรือการแสดงออกดูลังเลดูไม่มั่นใจเอาเป็นว่าเรื่องของความสัมพันธ์ให้พูดคุยกันอย่างเปิดใจรับฟังซึ่งกันและกันให้มากขึ้นกว่าเดิมหากมีเรื่องที่ต้องคิดต้องทบทวนกันก็ปรับจับเข้าคุยกันเลยค่ะเพื่อจะหาทางออกที่ดีร่วมกันนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์ในช่วงระยะเวลานี้คนโสดดูกังวลใจนะถ้าเป็นไปได้คนโสดเนี่ยเบรกวนหัวใจไว้ก่อนนะคะระวังในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ไม่ถูกต้องลึกลับซับซ้อนปิดบังซ่อนเร้นหรือกลายเป็นสองรองคนอื่นหรือเป็นความรักที่เหมือนกับดูเล่ห์เหลี่ยมมีอะไรบางอย่างที่ดูปิดบังคุณทำให้คุณรู้สึกไม่มีความสุขนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องของความรักคนโสดให้ประคับประคองหัวใจไม่ต้องรีบในเรื่องของความสัมพันธ์ใดๆระวังในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ไม่ถูกต้องอาจเกิดขึ้นได้เสมอต้องระวังด้วยละกันนะคะสิ่งที่ควรระมัดระวังสุขภาพร่างกายค่ะช่วงนี้ ระวังความปั่นป่วนสุขภาพภายในนิดนึงค่ะนอกร่างกายค่อนข้างปั่นป่วนมีเวลาก็ไปเช็คไปตรวจสอบหน่อยละกันนะคะแล้วก็เรื่องอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อเหตุการณ์ฉับพลัน <coughs> วางแผนในเรื่องของการเงินดีๆนะคะจะมีรายจ่ายอะไรบางอย่างเกิดขึ้นมาแบบไม่รู้ตัวเนาะเรื่องงานก็จะมีความโดดเด่นในช่วงกลางเดือนเรื่องเงินก็มีเข้ามาอยู่ค่ะจะต้องวางแผนเรื่องของค่าใช้จ่ายให้รอบคอบค่ะสุขภาพนี้เน้นย้ำนะคะต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะและนี่คือดวงชะตาของคุณค่ะในช่วงครึ่งหลังเดือนมิถุนายนค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันออกไปให้คนที่คุณรัก แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ